สวัสดีค่ะ มาพบกับกินอยู่แบบบ้านๆ Preeya Channel ค่ะพี่น้องวันนี้สภามากินตำตะลิงปลิงนะคะ วิธีทำจะลงให้แล้วนะคะ พี่น้องที่นี่จะมากินให้เบิ่งค่ะเดี๋ยวสวัสดีตำเรากินบ่ค่ะ กินอีหลีค่ะพี่น้องมาค่ะแซ่บๆนี่กันค่ะ ซดน้ำเลยนะคะน้ำนี้คือน้ำตะลิงปลิงที่เย้า ตำนะคะ พี่น้อง อืม หวานนวลนะปะละ พี่น้องจะได้ยินเสียงปั๊มน้ำเลยนะคะ น้ำลายแตกในย่าโมมากค่ะ ส้ม อืม ค่ะ ความเปรี้ยวของตะลิงปลิง ตัดด้วย หอมแดงอร่อยค่ะ แซ่บ เสียงซางเพิ่นคุยกันเลยค่ะพี่น้อง อืม เปรี้ยว งวดก่อนนี่เฮ็ดคลิปยำ เป็นคลิปสั้นเนาะค่ะแต่ว่าบ่ได้กินให้เบิ่ง พี่น้องสิว่าเฮ็ดแล้วได้กินบ่กินเด้อค่ะกินทุกคลิปค่ะ หันซ้ายหันขวาว่าหยัง นึกว่างู นั่งใต้ต้นไม้ แถวนี้ให้งูหลายค่ะ บ่หิวส้มอีหลีจะบ่กินเลยค่ะพี่น้อง แบบนี้ ได้คานเข้าห้องน้ำพอดีละ <laughs> ดองปูนา อืมน้ำลายแตก ขาดบ่ได้คือหอมแดงเด้อค่ะ ใส่หลายๆ เฮ็ดบักมี่เอาบ่ ป้าเราปลูกไว้ เจ้านายบอกว่าให้เด็ดออก ลูกมันค่อยสิใหญ่ เม็ดพูมันค่อยสิใหญ่ แต่ป้าเราเสียดายมัน แล้วก็เลยปล่อยให้มันเต็มต้นค่ะ ปูนานี่ยอดดองเองเด้อค่ะ ของป้าเราเอามาแต่บ้านนอก ต้มน้ำปลา ผสมน้ำเปล่า ใส่เกลือ ใส่น้ำกระเทียมดอง แล้วก็เวลาที่เราดองนะคะ ขาดบ่ได้เลย ต้องใส่กระเทียม ใส่ลงไปด้วยค่ะ รับรองว่าแซ่บ มันจะมีความหอมนะคะพี่น้อง กินกระเทียมมันสตัด อย่าบ่ได้ใส่ไมค์เด้อพี่น้อง อย่าบ่ได้ใส่ไมค์ให้เสียงค่อยก็ขอโทษขออภัยหลายๆนะคะ เพราะว่าสิมากินแบบกินให้เห็นซื่อๆนะคะ ปูดองเนี่ย ถ้าใส่กระเทียมลงไปมันจะตัดความคาว ความสาบ ของกระปูเฮา เทิงเสียงเครื่องบิน เทิงเสียงช่างตัดเหล็ก <laughs> ตัดแล้วก็โยนลงน้ำ เดี๋ยวก็นึกว่าแต่ปลาบอด พี่น้องว่าเวลาใส่ไมค์แล้วเสียงมันอือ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 นะคะพี่น้อง คือเสียงเครื่องบิน เสียงปั๊มน้ำ เสียงสารพัดเสียงค่ะ ระบายอ่อนๆ ช่างเฮ็ด รื้อที่รางน้ำฝนค่ะ บ่เบิดค่ะพี่น้อง ขอบคุณหลายๆที่เข้ามารับชมค่ะ ไปละค่ะ พ้อกันคลิปหน้าเมนูอาหารคือเก่าค่ะ